ก่อนจะไปดูคลิปของผมนั้นก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับผม Airria ยี่สิบสี่ Channel นะครับผมก็กลับมากันในสมการดิม Gundam หรือเขาเรียกเขาเจ๊ๆกี่ชิคเกกันนะครับผมซึ่งผมก็บอกก่อนเลยว่าก็ยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลของผมไปด้วยละกันนะครับก็ฝากดูแลมันละกันนะที่ผมให้เป็นของรางวัลไปนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมปรบมือนะครับผมก็ดูแลกันให้ดีๆครับอย่าไปทิ้งมันนะครับเก็บไว้รักษาดีๆนะครับเพราะมันคือของเล่นที่เราชอบนะครับผมอ่ะวันนี้จะจะเป็นการรีวิว Gundam จากภาค Build Diver Re-Rise นั่นเองที่ทุกคนขอมาแบบโอ้โหตัวออกไม่ถึงกี่วันทุกคนขอมาแล้วนะครับผมโอเคก็จะดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ครับมีเป็น Gundam Try Age Magnum นะครับซึ่งมีคนขอให้ผมมารีวิวเยอะมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงจะมาช้าหน่อยแต่ก็มานะครับผมโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่าในกล่องนี้มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมไป let's go โอเคเย่ๆเราก็มารีวิวกันเลยนะครับเริ่มต้นจาก box art หน้ากล่องนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Try Age Gundam นะครับก็จะเป็นตัวจากแอนิเมชันในการ์ตูนจากภาค Gundam Build Diver Re-Rise นั่นเองนะครับผมแล้วอันนี้ก็จะสามารถสแกนไปดูทางไปดูอนิเมะใน YouTube ได้เลยแค่สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับผมชื่อเต็มก็คือ Gundam Try Age Magnum นะครับเคียวยะคุโจ Mobile Suit นะครับผมตัวนี้มาในปี สองพันยี่สิบ แน่นอนมาเพิ่งออกมาตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้บันไดสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไรประมาณนี้สำหรับหน้ากล่องนะครับต่อไปเรามาดูข้างกล่องกันดีกว่านะข้างกล่องก็จะเป็นเจ้าตัวบิวเอ่อ Gundam Try Age Magnum ก็จะเป็นตอนประกอบเสร็จแล้วนะก็จะมี Tri Dot Rifle แล้วก็จะเป็นปืนของเขานะครับแล้วก็ Tri Bird แล้วก็เป็นเหมือนยานโดรนอะไรของเขาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มี Tri Holder Frame นะครับก็เป็นเหมือนดาบยักษ์นะครับแล้วก็จะมีนี่ไอ Action Base เอาไว้ตั้งดาบในด้วยนะครับผมตัวต้นแบบน่าจะมาจาก Gundam เอท วัน Titus นะครับผมจากเจ้าตัวนี้นะครับน่าจะตัวนี้อ่าประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็นลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับแหมดูเลขเจ็ดของเขาโอ้ยอะไรจะ modern อะไรขนาดนั้นนะครับประมาณนี้นะครับไม่รู้ยี่สิบเจ็ดหรือเปล่านะยี่สิบเจ็ดแหละนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหน้าด้านหลังของตัว Try Age Magnum นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องราวคร่าวๆของทางเรื่องของเจ้าตัว Try Age Magnum นะครับว่าเอ่อเกิดขึ้นยังไงในเรื่องในเรื่อง Gundam Build Diver Re-Rise นี่มายังไงนะครับผมอ่าตัวนี้ราคาไม่ได้บอกเป็นราคาเยนนะจะบอกเป็นราคาอยู่ที่ราคาไทยอยู่ที่หกร้อยแปดสิบบาทตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างจะสูงเลยนะเพราะว่าน่าจะแผงน่าจะค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ากล่องมีความหนามากเลยครับกล่องมีความใหญ่มากนะครับผมอ่ะเรามาดูในกล่องกันดีกว่า วิ่งอ่ะก็จะมีทั้งหมด หนึ่งถุงนะครับผมสองถุง สามถุงนะครับสี่ถุง ห้าถุง แล้วก็หกถุงครับมีถุงเยอะมากครับสำหรับกล่องนี้อ่าต่อไปเรามาดูคู่มือใบประกอบกันก่อนละกันนะครับคู่มือประกอบก็จะเป็นเหมือนหน้ากล่องก็ไม่มีอะไรนะครับโดยนี้จะเป็นตัวหุ่นจากในการ์ตูนเลยนะครับก็คือเจ้ากัน Try Age Magnum นะครับอันนี้น่าจะเป็นคนขับนะครับคนขับตัวนี้ก็คือเคียวยะคุโจนะครับผมอ่ะประมาณนี้อ่ะก็ข้างหลังก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นท่า action ต่างๆ ก็จะบอกว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างมี Tri Burst นะครับมี Tri Burst Tri Funnel นะครับผมแล้วก็มี Tri Arm Sword นะครับแล้วก็ Dot Cannon โอ้อาวุธเยอะมากตัวนี้นะครับแล้วก็ Leg Unit โอ้มี Leg Unit ด้วยนะครับผมโอ้ถ้าทางตัวนี้น่าจะอาวุธเยอะนะครับแล้วก็ถ้าจะต้นแบบก็จะมาน่าจะมาจาก Gundam เอทวันไททัสนะครับผม อ่ะแต่ดูคู่มือก็ไม่มีอะไรก็น่าจะประกอบถ้าใครประกอบ Gundam ก็น่าจะรู้ดีว่าน่าจะประกอบยังไงยังไงนะฮะเรามาดูนี่ดีกว่าแผงกันดีกว่านะครับว่ามันจะมีแผงอะไรกันบ้างเลยทั้งหมดก็จะมีหนึ่ง สอง อ๋อมันค่อนข้างที่จะกว้างของพอปิดดีกว่า นะครับดูจะอาจจะวุ่นวายนิดนึงขอประทานอภัยด้วยนะครับผม เอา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 โอเค อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โหมีหมดสิบสี่แผงเลยนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ฟอยล์เป็นสิบห้านะครับแล้วจะมีแผงกากบาททั้งหมดหนึ่งแผงนะครับสองแผงอ่ะประมาณนี้แผงกากบาทสามแผงนะครับผมนั่นก็จะเป็นแผงใหม่ของเขาทั้งหมดแต่แผงเดิมนี่น่าจะเป็นแผงของตัว Gundam ที่ผ่านมาของภาค Build Diver Re-Rise ที่บางตัวผมไม่ได้ต่อไปนะครับผมสำหรับแผงก็มีประมาณนี้อ่ะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่ามันจะมีแผงอะไรกันบ้างครับอ่ามาเรามาเริ่มต้นกันที่แผง A ก่อนเลยนะแผง A ก็จะมีทั้งหมดสี่สีก็จะมีทั้งหมดสีม่วงครับสีเหลืองสีขาวแล้วก็ตรงข้างล่างจะเป็นสีส้มนะครับนี่จะเป็นตรงช่วงเท้าล่างไอ้ตรงเท้าเขาแน่นอนนี่จะเป็นตรงช่วงเอวครับนี่จะเป็นตรงช่วงหัวของเขาแล้วก็เข่าของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นแผงสีเหลืองนะก็จะเป็นกระโปรงหน้ากระโปรงข้างตรงหน้าอกอะไรก็ว่าไปนี่จะเป็นตรงช่วงโล่ไอ้ช่วงเกราะของเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนี่จะเป็นตรงช่วงด้านหลังนะครับสำหรับแผง A อ่ะต่อไปแผง บี หนึ่งครับแผง บี หนึ่ง ก็จะเป็นชิ้นสีม่วงนะครับที่แผงชิ้นสีม่วงก็จะเป็นพวกเกราะ armor ต่างๆของเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับแผง บี หนึ่ง โอเคแผง บี สอง ก็จะเป็นเหมือนกันก็จะเป็นชิ้นสีม่วงนะก็จะเป็นชิ้นเกราะเอ่อต่างๆของเขาของเขาแหมของเขาของเขานั่นเองนะครับผมนี่จะเป็นสีม่วงเข้มเลยนะฮะต่อไปแผง เอฟ หนึ่ง ครับแผง Formula วันก็คือ เอฟ หนึ่ง ของเรานั่นเองนะก็จะเป็นแผงชิ้นสีขาวนะครับก็จะเป็นตัวชิ้นเกราะอีกฝั่งหนึ่งเออจะเป็นชุดเกราะสีขาวของตัว Builder เอ่อ Try Age Magnum Magnum นะครับผมว่าลิ้นมงลิ้นพันไปหมดนะครับสำหรับแผง เอฟ หนึ่ง ครับมีประมาณนี้ต่อไปแผง อี สอง แผง อี สอง ก็จะเป็นชิ้นสีเทาก็จะเป็นเหมือนชิ้นโครงในของเขานะครับผมหรือเป็นอาวุธของเขานั่นเองผมไม่แน่ใจต้องลองต่อดูก่อนนะครับต่อไปแผง เอฟ ทู นะครับแผง เอฟ ทู ก็จะเป็นชิ้นสีขาวแผง เอฟ หนึ่ง นะก็จะเป็นชิ้นส่วนเกราะสีขาวของตัว Try Age Magnum นะครับผมประมาณนี้สำหรับแผงสีสีขาวอันนี้นะครับต่อไป แผง ดี สาม ครับแผง ดี สาม ก็จะเป็นชิ้นส่วนของขาแล้วก็เป็นช่วงด้านหลังนะครับผมด้านหลังของเจ้าตัว Try Age หรือเปล่าผมไม่แน่ใจต้องลองประกอบดูผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดี สาม ต่อไปก็จะเป็น Beam Saber นะก็จะมีแบบยาวมาให้หนึ่งเล่มหนึ่งคู่แล้วก็แบบสั้นหนึ่งคู่นะครับสำหรับ Beam Saber โอเคต่อไปแผง อี หนึ่ง กับแผง อี หนึ่ง ก็เป็นชิ้นส่วนโครงในของเขาเหมือนเดิมนะแต่ไม่รู้ว่าจะประกอบตรงไหนบ้างนะครับต้องลองประกอบดูก่อนนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมเลยไม่อยากพูดอะไรเยอะแยะนะครับต่อไปแผง C แผง C ก็จะเป็นชิ้นสีเทานะครับจะเป็นชิ้นสีเทาก็จะเป็นช่วงเกราะช่วงมือช่วงเอ่อข้อต่อจอยต่างๆช่วงข้อเท้าข้อแขนข้อขาอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับแผง C นะต่อไปแผง ดี สอง ก็จะเป็นชิ้นใสสีเขียวก็จะมีทั้งเอ่อนี่จะเป็นเอ่อดาบดาบเอ่อดาบ beam saber ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรดาบดาบแล้วกันเรียกดาบอ่าแล้วก็มีผ้าคลุมด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีเอ่อพวก funnel อะไรต่างๆอะไรว่าไปนี่จะเป็นพวกอาวุธมีดสั้นนะครับนี่จะเป็นเอ่อดาบใหญ่ของเขาเรียกว่าอะไรนะผมขอดูโพยก่อนโอ้ช่างมันเดี๋ยวแล้วก็สรุปตอนรีวิวทีเดียวแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็น Action Base นะครับก็ไม่มีอะไรนะก็ไว้ตั้งพวกดาบของเขานั่นเองนะครับสำหรับ Action Base อันนี้ต่อไปแผง พี ซี นะครับแผง พี ซี ก็จะเป็นช่อต่อจอยต่างๆนะครับผมนี่นะฮะแผง พี ซี อ่ะก็ไม่มีอะไรนะครับแผง พี ซี ให้มาเยอะมากนะครับผมต่อไปสติ๊กเกอร์ฟอยล์ครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะครับทำออกมาได้สวยงามมากนะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็มีค่อนข้างเยอะจะมีลูกตาช่วงช่วงกระโปรงหน้ากระโปรงข้างแล้วก็ช่วงแขนช่วงขาอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์ฟอยล์โอเคทั้งหมดก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รวมสติ๊กเกอร์ก็เป็น สิบสี่ นะครับที่จะบอกว่าตัวนี้แผงเยอะมากเลยนะครับผมใครต่อก็ทำใจนิดนึงว่าแผงมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมอ่ะโอเคทั้งหมดก็ให้ตามจำนวนที่เขาให้มาในกล่องนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้ต่อมาแล้วมันจะจี๊ดจ๊าดเท่ทู่แค่ไหนนะครับผมเจอกัน ยาฮู นี่ก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้า Gundam Try Age Cornetto เฮ้ยบ้า Try Age Magnum นะครับผมโมไอติมก็ไม่มีอะไรนะครับผมนี่ก็ต่อเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม gadget อุปกรณ์เยอะมากเลยนะครับผมอ่านี่จะเป็นเจ้าตัว Try Age Gundam นะครับซึ่งต่อเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นสีม่วงสีขาวสีเหลืองสีส้มสลับปนกันไปนะครับอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาก่อนที่จะไปดูตัวหุ่นเรามาดู gadget ของเขากันดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกเลยขอนี่หลบไปก่อนนะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็น beam beam rifle ที่เขามาให้หนึ่งกระบอกนะครับผมก็ไม่ขยับขยับอะไรไม่ได้นะครับผมก็เอาไว้จับให้ตัวหุ่นถึงเดียวนี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์ครับนี่สติ๊กเกอร์สีเขียวที่เป็นสติ๊กเกอร์นะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นปืนนะครับก็ไม่มีอะไรก็เป็นปืน beam เอ่อ beam saber ของเขาเอ้ยเป็นปืนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ beam rifle นะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะไปก็จะมี beam cap นะครับ beam cap ก็จะเป็นเหมือนผ้าคลุมด้านหลังแต่จะเป็นแบบในรูปแบบของ beam นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเหมือนผ้าคลุมของเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่สีใสเลยสวยงามมากนะครับ ต่อไปนี้จะเป็น Tri Bird นะครับ Tri Bird ก็จะเป็นที่ติดติดอยู่ที่ตรงหัวไหล่ของเขานั่นเองก็เวลาติดก็ก็จะเวลาปิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเอาลงมาอย่างนี้ก็จะกลายเป็นหัวไหล่ของเขานะครับแต่ถ้าเวลาเราให้มันเป็นนกแล้วก็บิดปีกตัวนี้มาอ่ะก็จะกลายเป็น Tri Bird แล้วนะครับนี่ประมาณนี้ก็จะมีชิ้นใสแล้วจะเป็นชิ้นสีม่วงนะครับขยับแบบนี้ได้ด้วยนะครับนี่สำหรับเจ้า Tri Bird ที่ไปติดตรงหัวไหล่ของเจ้าตัว Try Age Magnum นะครับนี่จะเป็นตัวนี้ต่อไปเออจะเป็น Tri Slash Blade นะครับผมก็จะเป็นดาบอันมาคือมาเป็นดาบ beam ของเขานั่นเองนะครับผม Tri Slash Beam นะครับแล้วก็ไอ้ตรงไอ้สีเทาที่ผมถือเนี่ยสามารถไปติดเป็นผ้าคลุมก็คือเอาไปติด beam cap ได้นั่นเองนะครับนี่อันนี้นะครับสีเทาๆนี้นะครับอ่าต่อไปก็จะมี beam saber นะครับ beam saber ทั้งสั้นทั้งยาวก็เลือกเอาว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับอ่ะแล้วก็จะมีมือมาให้ด้วยครับอีกสองอันก็จะเป็นมือกลางแล้วก็มือถือการ์ดนะครับมือถือการ์ดนี่จะเป็นสติกเกอร์นะครับเราต้องติดสติกเกอร์เองนะครับแล้วก็มีมือกลางไม้หนึ่งอันนะครับเป็นมือเอ่อมือซ้ายนะครับผมมือซ้ายแล้วมือกลางก็เป็นมือขวานะครับมือกำมือกำการ์ดนะฮะเอ่อต่อไปก็จะมี action base มาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ตั้งดาบนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าสีเขียวนี้แล้วถ้าเราอยากตั้งหุ่นเราก็เอาสีขาวนี้ไปเปลี่ยนเทียบแทนได้นะครับอ่ะ gadget เขาก็มีแค่นี้เลยนะครับผมอ่ะต่อไปเรามาดูตัวหุ่นกันดีกว่านะครับผมตัวหุ่นก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Try Age Magnum นะครับผมขออนุญาตเอาเอ่อ Tri Bird ออกก่อนแล้วกันแล้วก็ขวาเอ่อไหล่หัวไหล่ขวานะครับอ่ะเราให้ดูก่อนนี่จะเป็นด้านหน้าของเขานะครับอันนี้จะเป็นด้านข้างอ่านี่จะเป็นด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นที่ติดสำหรับเอ่อ beam cap นะครับตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นด้านขวา อ่ะก่อนที่จะไปดูเราไปดูก่อนสติกเกอร์มีตรงไหนบ้างนะครับสติกเกอร์ก็จะมีตรงลูกตานะครับลูกตาแล้วก็ตรงส่วนหน้าผากนี้แล้วก็หน้าผากแล้วก็ตรงช่วงด้านหลังตรงนี้นะครับที่เป็นสติกเกอร์ที่สีเขียวๆเห็นไหมฮะแล้วก็จะเป็นตรงช่วงหน้าอกนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็จะตรงช่วงไหนอีกนี่ช่วงช่วงกระโปรงหน้าตรงนี้สองอันสีสีเหลืองเล็กๆนี่เห็นไหมครับนี่จะเป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นี่สติกเกอร์นะครับข้างข้างบนนี้ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็สติกเกอร์จะมีตรงกระโปรงข้างนี่ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีตรงขาเป็นสติกเกอร์ นะครับแค่นี้นะครับสติกเกอร์มีแค่นี้นะครับส่วนส่วนมากจะเป็นที่ส่วนส่วนลำตัว นะฮะอ่ะรายละเอียดเราให้ดูใบหน้าก่อนก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งผมตัดเส้นที่ปากไปแค่นั้นเองนั้นไม่ได้ตัดเส้นอะไรเพิ่มเติมเลย นะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Try Age Magnum ต่อไปเรามาดูจุดขยับกันดีกว่านะครับเริ่มต้นที่หัวก่อนหัวหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ยกขึ้นยกลงอย่างนี้ได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับหัวต่อไปแขนถ้าไม่มี beam เอ่อไม่มีเอ่อ Tri Bird ก็จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแน่นอนครับแต่ก็จะจิกขัดจะจะติดตรงปีกด้านหลังตรงนี้นะครับเวลาหมุนนะครับนี่ประมาณนี้ อ่ะต่อไปแขนก็กางได้แบบนี้เลยนะครับนี่แขนกางได้แบบนี้สำหรับแขนขวานะครับต่อไปไปดูการพับแขนพับแขนพับได้ขนาดไหนเอ่ยพับได้ขนาดนี้นะครับนี่พับได้เกือบถึงหัวไหล่แต่ก็ไม่ถึงนะครับพับได้ขนาดนี้ก็เจ๋งแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบ beam saber เห็นไหมครับที่เป็นรูตรงนี้ครับที่ผมเนี่ยเนี่ยที่เป็นรูตรงนี้ฮะอ่าจะเป็นที่ติด beam saber นะครับผมตัวนี้จะไม่มีปลอกถือ beam saber ให้จะเป็น beam saber ติดตรงที่มือเลยนะครับและแขนก็สามารถหมุนได้นะครับข้อต่อไม่หลวมไม่แน่นจนเกินไปครับข้อต่อแน่นกำลังดีเลยนะครับแล้วก็หัวหัวไหล่สามารถโยกได้แบบนี้นิดหนึ่งนะครับหัวไหล่โยกได้นิดหนึ่ง นะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันครับฝั่งซ้ายก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับพับได้แบบนี้เหมือนกันครับนี่พับได้แบบนี้เหมือนกันแล้วก็โยกโยกแบบนี้ได้นะครับแล้วโยกซ้ายโยกขวาได้โยกขึ้นโยกลงนี้ได้ปกตินะครับข้อต่อแน่นดีไม่มีอะไรหลวมเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Try Age Magnum นะครับผมต่อไปจะเป็นช่วงเอวครับ ช่วงเอวก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาไหมเอ่ยอ่าหมุนได้ครับแต่ก็จะทำให้ตรงกระโปรงข้างมันหลุดนะครับเพราะว่าติดตรงเอ่อไอตรงช่วงด้านหลังตรงนี้ที่ติดเป็น beam cap นะครับผมอ่ะอันนี้ปิดก่อนนะครับ ที่มันหลุดไปนะฮะอ่ะ จุ๊กอ่าโอเคประมาณนี้สำหรับเอวก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแต่ตอนหมุนก็ต้องระวังตรงกระโปรงข้างด้วย นะครับแล้วขากางได้แบบไหนเอ่ยขากางได้ขนาดนี้นะครับส่วนขากางได้ขนาดนี้นะครับ อ่าโอเคกางได้ขนาดนี้แล้วกางแนวนอนก็ได้แค่นี้นะครับได้ไม่สุดนะครับกล้องไม่โฟกัสเลยอ่าต่อไปเราจะไปดูตรงช่วงหัวเข่าครับหัวเข่าก็เป็น double joint แน่นอนครับนี่ฟึบฟึบอ่าประมาณนี้นะสำหรับหัวเข่าก็ฟึบฟึบอ่าหัวเข่าก็ประมาณนี้นะครับขาโยกได้โยกขาโยกได้ไม่ติดไม่ขัดอะไรเลยครับลื่นดีมากครับไม่หลวมไม่แน่นจนเกินไปเลยฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายหัวเข่าก็เป็น double joint เหมือนกันนะครับแต่ว่า double joint มันจะไม่ค่อยสุดเพราะว่ามันจะติดตรง ไอ้พวกด้านหลังตรงนี้นะครับไอ้พวกด้านหลังนี้มันจะไปติดกระโปรงข้างเพราะปกติถ้าเรายื่นแบบนี้มันจะติดถึงก้นเลยใช่ไหมครับตรงเท้านี้จะเกือบถึงก้นแต่ตอนนี้มันจะติดตรงไอ้พ่นด้านหลังก็ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะเราก็ยืนตั้งโชว์เฉยก็เท่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับต่อไปขาก็ขาก็ยกเอนได้แบบสูงสุดขนาดนี้เลยครับนี่ขาครับนี่ทำได้ขนาดนี้เลยครับสำหรับการเอียงเอ่อสำหรับการพับขานะพับได้ขนาดนี้เลยนะครับสุดเลยนะครับผมอ่าจะบอกว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะตัวนี้น้ำหนักเบาเบาเบามากเลยครับสำหรับเหมาะกับการยืนตั้งโชว์มากแต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติเอาอาวุธมาถือด้วยเนี่ยมันจะล้มหรือเปล่าเพราะผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะเพราะผมต่อเสร็จผมเอามารีวิวเลยนะครับผมอ่ะก็จะเป็นทั้งหมดของเจ้าตัว Try Age Magnum นะครับตัวจุดทั้งจุดขยับทั้งรายละเอียดต่างๆของเจ้าตัวนี้นะครับผมผมบอกว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงเพราะว่ามันมีเพราะราคาที่หกร้อยแปดสิบบาทใช่ครับแต่ว่าราคาเนี่ยผมว่าคุ้มเพราะมันมี action base มาให้นะครับแล้วก็มีดาบมันก็คือมามาให้แล้วก็มีชิ้นใสมาให้ด้วยนะครับสติ๊กเกอร์ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าสติ๊กเกอร์จะติดกับพวกลำตัวของเจ้าตัวหุ่นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมโดยรวมนั้นเท่ดีนะครับใครที่อยากลองซื้อมาต่อก็ซื้อมาต่อได้ตัวนี้ผมรู้สึกว่าต่อไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ต่อสนุกมากครับเพราะต่อต่อง่ายง่ายมากคือไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแบบข้อต่อมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่มันติดแป๊ะติดแป๊ะง่ายมากเลยนะครับแล้วก็ตัวหุ่นยืนได้สบายมากนะสำหรับไม่ต้องกลัวเลยว่าตรงส่วนไหนจะหนักเกินไปนะเพราะว่าตัวนี้มันทำทำน้ำหนักออกมาได้ balance ดีมากๆเลยนะครับผมแนะนำครับใครที่อยากลองซื้อมาต่อลองซื้อกันได้ครับสนุกดีเอ้ยต่อสนุกดีครับตัวนี้ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมอ่ะก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะแต่ใครที่อยากดูตัวนี้ผมก็จัดมารีวิวมาให้ชมกันแล้วนะครับผมก็โอเคทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่ชอบก็อย่าลืมกด Like นะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งทุกครั้งก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ข่าวใหม่ๆจากช่องผมมันเองนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมอ่ะคติประจำใจวันนี้ก็คือ ถ้าคุณเจอแดดคุณต้องใส่หมวกนะครับถ้าไม่ใส่หมวกก็จะร้อนนะครับผมไม่รู้เป็นคำผมหรือเปล่านะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับฟู